เอยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาเจอกันแล้วกับเดือนละทรง ซึ่งวันนี้เราจะไปทั้งตัดผมแล้วก็ทำสีผมให้เหมือนกับ อียอนในซีรีส์เรื่อง Tale of the Nine Tailed นะครับ หรือชื่อนักแสดงจริงๆเขาก็คืออีดงอุคนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเป็นไอดอลความเท่ของเรามาตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่กบวินแล้วเพราะว่ากบวินก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราแบบว่าเข้าวงการซีรีส์เกาหลีอะเนาะเพราะความเท่ของเขาด้วย character เขาที่แบบว่า แสดงแฟนตาซีอะแล้วมันแบบเข้ากับเขามาก แล้วมาจนถึงเรื่องเก้าหางเนี่ยทำให้เราแบบว่า ชอบเขามากกว่าเดิม แล้วก็แบบว่าด้วยความทรงผม ที่เป็นผมหยักศกแล้วแบบแสกกลางอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ น่าจะเข้ากับเราแหละ แล้วก็สีผมที่เราชอบของเขามากคือแบบว่าสีเหมือนจิ้งจอกเก้าหางอ่ะเราอยากจะลองแบบเท่ได้แบบเขาบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลย ลองไปทำตามดูซิว่าจะได้เท่สักครึ่งหนึ่งของเขาบ้างไหมอะไรอย่างงี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านได้ดีกว่า ว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนะบรรยากาศฉากหลังก็คุ้นๆกันใช่ไหมก็เราก็อยู่ที่ร้านเดิมนะครับ ร้านประจำของเราก็คือ Jiro Hair Unique Creative Jiro Unique Hair Creative นั่นแหละ ก็วันนี้ที่เราสีที่เราจะมาทำก็คือสี Amber สีนี้ ซึ่งมัน เนี่ยก็คือสีอันเนี้ยชึง ก็ถ้าดูในกล้องก็เหมือนคล้ายๆอีดงวุกในเป็นที่เป็นจิ้งจอกเก้าหางแหละ ดูในกล้องก็สีสวย นั่นแหละครับ ซึ่งการทำที่ร้านนี้ก็จะทำ2ขั้นตอนด้วยกัน เราจะไม่ได้จะกัดสีผม แต่เราจะเป็นการปรับระดับสีผมเอา ก็คือไม่ใช่การกัด คือผมไม่เสีย แน่นอนนะจ๊ะ ก็เป็นปรับระดับสีผมเสร็จ แล้วก็จะลงสีผมต่อ เป็นลงสีเนี้ย amber สีนี้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วค่อยมาตัดผมเก็บทรงทีหลัง แล้วมาดูกันว่า สีผมจะออกมา หน้าตาเป็นยังไง หน้าสีตรงกับอันนี้หรือเปล่า แล้วก็ ทรงผมออกมาจะมีความเท่เท่าอีดงวุกบ้างไหม นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า บาย ฟิงตอนนี้ก็ทำผม เสร็จเรียบที่เรียบร้อยแล้วทั้งทำสีแล้วก็ตัดผม เซ็ตเซิร์ต เป็นไงออกเหมือนอีดงอุกบ้างไหมพอเป็นโอปป้าเขาได้ไหม ก็เท่าที่ดูก็สีผมทรงผมก็เหมือนก็ใกล้เคียงนะยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่เหมือนอะหน้าตาเนี่ยไม่เหมือนเลย สงสัยต้องไปทำหน้าแล้วจะได้เหมือนเขาจะได้เท่เท่าเขาบ้างแต่นี่เราก็รู้สึกว่าเราเท่ขึ้นแล้วนะสำหรับที่ใครที่ชอบแล้วก็อยากจะมาทำตามก็มาทำกันได้ที่ Jiro Unique Hair Creative นะครับเดี๋ยวทิ้ง ลิงก์ต่างๆทั้ง Line ทั้ง Facebook ไว้ใต้ description เนาะสำหรับคนที่แบบอยากจะมาทำตามหรืออยากสอบถามอะไรก็สอบถามมาได้ใต้ description ส่วนทรงผมอันนี้ก็สรุปก็คือทำ ปรับระดับไปกับ ทำแล้วก็ทำสีผมเลยก็คือ2อย่างเนาะก็คือปรับระดับเพื่อให้ประกายผมอ่ะมันสว่างมากขึ้นก็คือเหมือนแบบตอนแรกผมเราดำแบบเหมือนแบบดำเกือบสนิทใช่ไหมถ้าดำสนิทก็คือย้อมดำ ทีนี้เราก็ปรับเพิ่มมาให้มันสว่างมากขึ้นเพื่อที่จะแบบว่าให้ประกายสีต่างๆอ่ะแบบว่าสว่างมากขึ้นช่วยไปดันให้มันสว่างมากขึ้นอ่ะเนาะนั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละก็คือสีผมก็ชอบแล้วเดี๋ยวไปถ่าย รูปถ่ายอะไรให้ดูในเพจเอาไปเปื่อยก็ไปติดตามกันได้นะจ๊ะส่วน YouTube นี้ก็ถ้าใครชอบก็คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย